ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางของคุณยายราตรีค่ะพี่น้อง โค้งสุดท้ายของคุณยายราตรีนะคะ ได้ยินแต่ว่าฝันได้โตอีกพี่น้อง ฝันได้โตอีก จะเป็นโตใดนั่น เฮาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างแอดกับคุณยายราตรีกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณยายราตรีนะคะ
สวัสดีค่ะ
หนาวติ คือจั่งห่มผ้าแพรอ้อมต้อมบัดนี้
<laughs> หนาวแล้ว <laughs>
<laughs>
หนาวกะด้อเว้ย
มันจั่งใดกลับมาหนาวอีก คือจั่ง
มื้อวานนี่อ่อนลงแล้ว
เออ มันอุ่นละเด้มื้อวาน
มื้อวาน มื้อนี้จั่งได้มาหนาวอีกบัดนี้นะ
เป็นครึ้มเนาะ วานฝนสิตก
เป็นขี้ฝ้าหลาย คือฝนสิตก
ข้อยว่ามันฝนสิตก ข้อยดีใจว่าฝนสิตกมาใส่อ้อยละเนาะว่า สิดี สิเสียหญ้าง่ายนะ เฮาให้เลขแต่ต้นงวดแล้ว แต่ต่องวด ได้ฝันอีหยังอีกบ่ ฝันดีบ่ ได้เสี่ยงเลขบ่
ให้เลขมาแล้วก็ฝันว่า อั่น พ่อลุงบวกแม่ป้าโพสิแต่งงาน มื้อให้ไปทีแรกนั่น มื้อให้ลงคลิปไปทีแรกนั่น
ลงคลิปเลย มื้อที่แรกเลย
ลงคลิป ฝันเลยบ่ มื้อที่แรกยามคืนมาเลยฝันว่าพ่อลุงบวกกับแม่ป้าโพสิแต่งงาน
อ๋อ เพิ่นเป็นอีหยังกัน
เป็นผัวกับเมียกันแต่เก่านั่นแหล้ว
เป็นพ่อลุง
เป็นพ่อลุง
เป็น
พี่ชาย พี่หญิงผัว
อ๋อ พี่หญิง พ่อใหญ่ พี่หญิง
เออ
พ่อบ้านของคุณยาย อ๋อ
อันว่าบ้านเตยพุ้นนี่ เขาเจ้าแห่มา ยายเลยย่างไปพร้อมเขาเจ้าเด้บัดนี้ ย่างไปพร้อมนี่ เขาเจ้าเลยเว้ากันว่า แต่ง 30 40 เขาเจ้าว่าจั่งซี้
แต่ง 30 40 มีอยู่ตินี่ แต่ง 30 40 <laughs> มีแต่ 300,000 400,000 แล้วเนาะ
บ่ว่าแสน ว่าแต่ง 30 40
เอ้า แต่ง 30 40
คือว่าแต่งจั่งซี้ คือว่า 300,000 400,000 ก็บ่ว่า ว่า 30 40 นี่มันว่า 34 ไปซ้ำซะ
เออ สิเป็น 34 ไปซะ
30 เป็น 34 ซะ 30 40
30 40 34 นี่แหละเนาะ
จังหวะนั้นแหล้ว
เออ ยาย
30 40 มันสิเป็น 34 ไปนำซะ
อาจจะเป็น 34 ก็ได้แม่นบ่
เออ 300,000 400,000 ก็บ่ว่านี่ 30 40
30 40
ยายก็บ่ได้ถามเขาเจ้า
มันก็เป็น 34 ก็ได้
ยายก็บ่ได้ถามเขาเจ้าว่าแต่งเท่าใด เขาเจ้าบ่ฮู้จักว่ายายเป็นพี่น้องเขาเจ้าหมู่นั้นซ้ำ ย่างไปนำเขาเจ้าเว้ากันว่าแต่ง 30 40
แต่ง 30 30 40
ยายไปฮอดพู้นยายได้ไปเว้าสู่เพิ่นฟังนี่สู่เพิ่น
ส่ำเขาเจ้าบอกเลขแล้วตัวนั้นยาย
ไปฮอดเรือนเพิ่นเลยไปเว้าสู่เพิ่นฟังนี่ฮอดเรือนเพิ่นเลยว่าเพิ่นว่าสิแต่ง30 40เด้ว่าซั่นว่าเว้าสู่เพิ่นฟัง
คือแต่งน้อยแท้ว่าติ
ผู้นั้นเลยว่าคุณไปเว้าสู่หมู่นั้นฟังว่าซั่นว่า <laughs> ก็เลยบ่เว้าสู่ฟังดอกก็เว้าเท่านั้น
เออ เออ อ๋อ
เนาะคือฝันว่าจั่งซั้นซั้นนี่
แต่ง 30 40ก็อาจจะเป็น 34 43ก็ได้เด้อ
มันสิเป็น 34
คันว่าจั่งซั้นเนาะ 30 40ก็ส่ำบอกตัว แต่ว่าอาจจะบังไว้
มันสิเป็น34เป็นก็เป็นได้กันไว้ตั่ว
กัน บ่กันแล้ว เป็นตัวเน้นนำอยู่แล้ว
เป็นตัวเน้น
มัน 30 40 มันก็เป็น 34ได้นะ
เออ
หรือว่าจะเป็น 304จั่งซี้ก็ได้ แต่ว่าสามตัวบ่เอาดอก เอาสองตัวนี่ล่ะเนาะพี่น้องเอฟซี แล้วบัดนี้เลขบ้านเพิ่นเด้ทีนี้
เลขบ้าน
อยากถามบัดนี้เพิ่นมีชีวิตอยู่บ่ ผู้ที่ว่าแต่งงานกันนี่
เมียเพิ่นตายแล้ว
อ้าว เมียตายแล้ว
เหลือแต่ผัวเพิ่น
โอ้ แต่ว่าเหลือแต่พ่อใหญ่ ได้ไปถามอายุเพิ่นบ่
อายุเพิ่นว่า 83
83 ปี 83 ปี
แต่ว่า เลขบ้านเพิ่น 5 ตัวเดียว
เลขบ้าน 5 ตัวเดียว
เลขบ้าน 5 ตัวเดียว
เอา เฮาสิเอาหยังใส่มัน เอาศูนย์บ่
5 ตัวเดียวก็เอาศูนย์เท่านั้น
เอาศูนย์ใส่
คันว่า 51 ก็ออกแล้วแหม คันแม่น 51 มันออกสิว่า 51 นำอยู่
บ่ เพราะว่าผู้หนึ่งเพิ่นตายแล้ว มันก็ต้องเป็น 50 บ่แม่น 51
ต้องเป็นศูนย์ว่าติ
มันต้องเป็นศูนย์ มันต้องเป็นศูนย์ จั่งใดจั่งไปฝันเห็นเพิ่น
น้อยจักแล้วเฮาไปฝัน
บ่ได้เว้ากันจักเทื่อบ่
บ่ได้เว้ากันจักเทื่อ
แล้วบ่ค่อยเห็นหน้ากันอีกต่างหาก
บ่ค่อยเห็นหน้ากัน ไปไสบ่ได้ ไปหาเพิ่นบ่ได้ เพิ่นก็มาหาโตบ่ได้
แต่ว่าให้เลขแล้วเพิ่นมาฝันแบบนี้
ลงคลิปไปแล้วได้มาฝันจั่งซี้
เอ้า หรือว่ามันเลขจะเข้าตัวนั้น ที่ให้ไว้แต่ต่องวดพี่น้อง ฟังเอาเด้อค่ะพี่น้อง มื้อที่ให้คลิปแล้วแม่นบ่ คุณยายฝันเลย
ให้คลิปแล้วยามเว็น ยามคืนเลยมาฝัน
มาฝัน เพิ่นได้แต่งงานกัน ผู้ตายแหม มาแต่งงานกับผู้เป็น หรือว่าเลขจะตายแล้ว กะใช้วิจารณญาณเอาเด้อค่ะพี่น้อง อายุเพิ่น 83 ปีเนาะ
อายุเพิ่น 83 ปี
บ้านเลขที่ <coughs> 5 ตัวเดียวว่าติ
เลขที่ 5 ตัวเดียว
โอ้ 5 ตัวเดียว เพิ่นเว้าเป็นตัวเลยก็คือ 30 40 เว้ากันว่าแต่ง 30 40 อาจจะเป็น 34 ก็ได้เด้อพี่น้อง บาดนี้ เอา นี่เนาะ ว่า 30 40 มันก็เป็น 3 กับ 4 มันก็บ่ได้ตีหยังยากแล้ว คันว่าจั่งซั้นเนาะ คุณยาย ฝันอีหยังอีกบ่ค่ะ ต่อมาบาดนี้
บ่ฝันหยังอีกเลย
ฝันเท่านั้น
ฝันเท่านั้น ฝันคืนเดียวเท่านั้น
ฝันก็สิบ่ฝันเป็นเลขเป็นเบอร์เลย มันก็ โอ้ ถือว่าดีแล้วล่ะวะ คันฝันเป็นเลข
คืนเดียว ต่อมาบ่ฝันไสเลย
โอ้ ฝันเป็นเลขเลยนะ มันก็เลยดีอยู่ เลขบ้านเพิ่น 5 ก็เอาผู้ตายมาใส่เป็น 05 เท่านั้นแหล้ว อายุพ่อใหญ่นั่นก็ 83 ปี เพิ่นยังมีชีวิตอยู่เนาะ พ่อใหญ่นั่นเนาะ แต่ว่าผู้เมียนั่น
ผู้เมียเพิ่นตาย ผัวเพิ่นยังอยู่
ตายได้จักปีแล้วล่ะ
โอ้ย จักว่าจักปีแล้ว
โอ้
ได้หลายปีแล้ว
แล้วเพิ่นก็อยู่ดีสำบายอยู่ดีเนาะ พ่อใหญ่นั่นเนาะ
เพิ่นอยู่ดีสำบายอยู่ดอก บ่ยินข่าวว่าป่วย เพิ่นนั่งบ่แข็งแรงเท่านั้นล่ะ เพิ่นบ่ไปไสได้ติ บ่เห็นกันจักเทื่อ
บ่เห็นกัน แต่ว่าหังไปฝันเห็นกัน
หังไปฝันเห็น
เอา เพิ่นสิมาให้โชคซั่นตั๊ว คันว่าจั่งซั้น บัดนี้โตมักสิมักโตใดค่ะ คุณยายบัดนี้
โอ้ย จักสิมักตัวใดแล้วเด้อ คนนั้น สิมัก 30 43 34 ไปจั่งซั้นตั๊ว 40 เท่านั้นตั๊ว ตัวว่าซั่นตั๊ว
โตมักโตเน้น
30 40 34 ไปซั่นตั๊ว
คือตัวเน้นคือตัวนี้เนาะ เน้นสามตัวเลยบ่
เน้นสามตัวนี่ล่ะ
พี่น้อง เน้นสามตัวเลย แต่ว่าให้มักแท้ๆเนี่ย มัก 34 พี้แหล้ว คันแม่นแอดมักก็เลย รู้สึกว่าสิดึงดูด 34 เด้อพี่น้อง สำหรับแอดดอกหว่า แต่ว่าคุณยายเพิ่นว่าเน้นสามตัวนี้ กะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ คุณยายกะให้แนวทางโค้งสุดท้ายกะเป็นเลข เป็นตัวเลยค่ะพี่น้อง ก็สามหางเนาะค่ะ เอา ก็ขอขอบคุณคุณยายนะคะ กับเลขบ้านของคุณตา กับอายุของคุณตาที่เพิ่นฝันเกี่ยวเนาะค่ะพี่น้อง คุณยายเพิ่นกะ อ่ะ ขอขอบคุณคุณยายที่ให้แนวทาง อวยพรให้เพิ่นนำ
ให้โชคให้หมานเด้อ ให้ร่ำให้รวยเด้อ วันที่ 17 มื้ออื่นนี่ เฮงๆ เด้อ
มื้ออื่น แม่นค่ะ มื้ออื่นนี่
คันโชคคันหมานเนี่ยก็ใกล้ขอกินขนมนมเนยแน่
<laughs> จ้ะ แม่นเนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดถืกผู้ใดโชค คุณยายก็อยู่นำช่องมาโดนแล้ว ถึงจะเข้าจะหลุด ก็แค่หลุดงวดเดียวก็เข้าคือเก่าค่ะ คุณยายราตรีนะคะพี่น้อง
ยามบ่เข้าก็ใกล้อยู่ดอก
เป็นกำลังแรงใจ งวดหว่างหั้นก็ขึ้นแต้มหนึ่ง ให้ 41 ขึ้น 51 พี่น้อง ก็ใกล้เคียงนะคะ ถิ่มคุณยายบ่ได้ค่ะพี่น้อง เอ้า ก็ขอสรุปนะคะ หวยคุณยายนะคะ นี่ล่ะค่ะ เลขของคุณยาย เลขบ้านเพิ่น 5 ตัวเดียวพี่น้อง ก็เลยเอา 05 ใส่ คนที่คุณยายฝันนั่นนะคะ เป็นลุงเพิ่นฝันว่าเพิ่นมาแต่งงานกันอีก แต่ว่าผู้เมียเพิ่นตายแล้วพี่น้อง เลยเอา 0 มาใส่กับ 5 เลยเป็น 05 อายุพ่อใหญ่นั่น 83 ปีนะคะ ก็เว้าเป็นตัวเลยก็คือไปแต่งนะคะ ไปแต่ง 30 40 พี่น้อง ก็เลยเอา 30 40 34 ค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเด้อค่ะ เน้นสามตัวสามหางค่ะพี่น้อง อ้าว โชคโชคหมานหมานกับคุณยายราตรี ฝันแม่นนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ เฮาบ่รู้ว่าจะออกตัวใดนะคะ เล่นหรือว่าเบิ่งเพื่อความบันเทิง มักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอให้โชคโชคหมานหมานนำกันจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมให้กับคุณยายราตรีและก็ช่องน้อยๆ เด้อค่ะพี่น้อง